ไหนคะป้าไก่ ขนมหวานเอาแล้วก็ผลไม้มีองุ่นมีอะไรอีกบ้างมีผลไม้รวมจากพี่ดำค่ะใช่พี่ดำไหมคะ ขอบคุณพี่ดำด้วยไปเหมาที่ตลาดเนี่ย ใช่ค่ะไปข้างหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวหลายคนอาจจะกำลังเริ่มเคี้ยวเริ่มง่วง หลายคนบอกเริ่มอิ่มแล้วไม่ต้องมาเสิร์ฟอะไรฉันละ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมีจะเสิร์ฟพิเศษต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามาหาจุดเริ่มต้นของ BN กันนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาว่าจุดเริ่มต้นของ BN อยู่ตรงไหนตอนนั้นหนูเกิดหรือยังตอนนั้น เกิดแล้ว โอ้เกิดแล้วเหรอ เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะร่วมกันร้องเพลงนะคะใครร้องเพลงนี้ได้บ้างลองทำถ้าหากว่าใครร้องได้ร้องตามนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy สายไม้ไม่ถึงกับตรงกลางค่ะวันนี้เป็นที่จริงแล้วเนี่ยพี่ป้อมเนี่ยจะมีวันคล้ายวันเกิดวันไหนนะคะ
21ครับวันอาทิตย์หน้าครับ
เหมือนจะตื่นเต้นจะถึงวันเกิดของตัวเองมือไม้สั่นนะคะขอให้พี่ป้อมเป่าเทียนเลยค่ะอธิษฐานด้วย
ขอเรียนให้ทราบว่าพี่ป้อมยังโสดอยู่นะคะ เขาบอกมาเลยเน้นย้ำที่สำคัญนะคะยังไงเทียนเป่าแล้วขอเรียนนั่งเทียนต่อเลยแล้วกัน
ตอนนี้นอกจากจะมีเค้กแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามีของขวัญด้วยจากบ้าน BN เอาขอเชิญผู้เชิญรางวัลค่ะ ผู้เชิญรางวัลพี่ปุ๋ยค่ะ มีปุ๋ยโสดไหมคะมีปุ๋ยโสดไหมคะโอ้ ไม่ก็เห็นว่าพี่ป้อมบอกว่าโสดไงเราก็จะจำหน่ายให้โอ้ ก็มีคนบอกว่าแถวนี้โสดนะคะ
เดี๋ยววันนี้ขอดูคนโสดของบ้านบีเอ็นหน่อยนะครับ ปีนี้ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วครับ
วันนี้ที่จริงแล้ววันเกิดพี่ป้อมยังไม่มาถึงอยากจะได้พรดีๆไหม เดี๋ยวจะมีอยู่3คนที่เห็นก็มีนี่1 2และ3จะเลือกคนไหนก็ดีคะ
เลย
3คนคนแรกน่าจะสำคัญที่สุดของพี่ป้อม ให้นอยเอฟก่อนนะคะร่วมกันอวยพร
ครับผมก็ พี่ป้อมนะครับก็ถือว่าเป็น เหมือนว่าเป็นคนจัดมินิคอนเสิร์ตให้พวกเรา ชาว AF มาตลอดเลยนะฮะตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับผมแล้วก็ พอมีมินิคอนเสิร์ตที่พี่ป้อมก็จะมาดูแลตลอดนะฮะก็ ต้องขอบอกพี่ป้อมว่าพี่ป้อมนี่ถือว่า มีความสำคัญกับพวกเรามากนะครับผม
ทำไมย้ำย้อนไปย้อนมา
ภาษาไทยให้เรานะ
เริ่มงงแล้ว
ก็ขอให้พี่ป้อมมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็ดูแลพวกเรานะฮะน้องๆ AF ไปตลอดนะครับ
เอ๊
ค่ะก็สำหรับเนนะคะเนจะไม่เคยเรียกว่าพี่ป้อมเลยค่ะเนจะเรียกแต่พ่อเพราะว่าหน้าคล้ายพ่อมาก
ฮะ
หล่อไม่หล่อเหมือนกัน
จากรุ่นเดียวกับแม่
หล่อเหมือนกันนะคะก็คือพ่อป้อมเนี่ยจะคอยดูแลเรามาตั้งแต่ออกจากบ้านเลยคืองานแรกก็เจอกันเลยเนาะแล้วก็ดูแลมาตลอดเลยค่ะทุกอย่างให้คำแนะนำทุกอย่างนะคะแล้วก็ เมตตากรุณาพวกเราทุกสิ่งอย่างเลยค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนรักพี่ป้อมอย่างนี้ตลอดไปนะคะพวกเราขอให้ความสุขนะ เดี๋ยวเรามี ค่ะมีไมค์ส่วนตัวค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะโอเคค่ะเวทีนี้เป็นของคุณค่ะ
เธอครับเนี่ย เดี๋ยวให้พี่ป้อมตรงกลางดีกว่า ก็ เจอคุณป้อมนะครับต้องเรียกว่าเป็นว่าที่สามีนะฮะใช่แล้วก็ผมรู้สึก ฟิน คือเรารู้สึกว่า เขาเป็นพี่ที่น่ารักนะครับแล้วก็ดูแลน้องๆศิลปินทุกๆคนในค่ายแล้วก็ของ True Fantasia ด้วยนะครับเห็นแล้วนะครับว่าติดตามน้องๆทุกคนตลอดโดยเฉพาะลูกชายลูกสาวทั้งสองคนด้วยดูแลเป็นอย่างดีไม่ให้ขาดตกบกพร่องยังไงรู้สึกดีใจนะครับที่ได้รู้จักพี่ป้อมด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนเล็กๆที่แบบว่าจะได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของพี่ ไม่ใช่เป็นส่วนเล็กๆที่ได้มาวันนี้ได้เป็นในส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ร่วม Happy Birthday กับพี่ป้อมเดี๋ยวขอ Happy Birthday อีกรอบดีกว่าไหมฮะยังไม่ได้ร้องกันดังๆเลยอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ one two three เอ้า Happy Birthday to you เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Happy Birthday พ่อลากยาว Happy Birthday เดี๋ยวมันเดย์มันโดฮะ Happy Birthday ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เดี๋ยว
ทางนี้ยังต้องการการกอดอยู่ ขอบคุณค่ะ
พี่ป้อมค่ะเดี๋ยวมีอะไรอีกนิดนึงนะคะทางบ้าน BN ก็จะโอ้เดี๋ยวขออนุญาตค่ะมีสูงส่งกันไป เอาไม่ เดี๋ยวได้ไงแล้วก็มีผู้อาวุโสอีกแล้วค่ะวันนี้มีเรียนเชิญผู้อาวุโสประจำบ้าน BN เนี่ยมาอวยพรให้กับพี่ป้อมด้วยขอเชิญป้าต้อยนะคะ คือบ้านเรามีผู้อาวุโสเยอะนะคะต้องใช้ให้คุ้มทุกท่านเลยนะคะขอเชิญป้าต้อยค่ะร่วม
ในนามของ ครอบครัว BN นะคะ ขอให้ ป้อม นะคะ มีความสุข รักษา ก็มีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน ในหน้าที่การงานนะคะ ในขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะและอยู่เป็น ร่มโพร่มไทรให้กับน้องทั้งคู่เลยนะลูกนะ นะคะ อยู่กับต่อจากนี้ไปเย็นเป็นสุข เยอะๆนะคะ
เย้ ขอบคุณทุกท่านที่มาในพิธีมงคลสมรสของเราทั้งสองด้วย เป็นเกียรติมากๆจริงๆเวอร์
ค่ะอูพี่ขออนุญาตให้อูไปยึดไมค์ค่ะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาต
ใช่ไหมเหรอคะ ฉันดูแล้วมันยาวยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ใช่ค่ะ กินข้าวกันยังคะทุกคน อร่อยมากนะวันนี้ อาหารว่าหนักกว่าประเคนให้พระอีกค่ะเมื่อกี้ เยอะมากกินไหมคะ
อิ่มเวอร์ฮะอร่อยด้วยครับผมฝีมือแต่ละคนนี่ไปเปิดร้านขายได้เลย
ได้โอ้ยบางทีเขาอาจจะเปิดแล้วก็ทุนการศึกษาที่พวกเขาให้เรามาจากการขายของ
โอ้ โอ้ยอย่างนั้นก็ขอให้ขายเยอะๆนะฮะ
ขายอย่างเดียวเลยนะคะ ค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวขอขอบคุณพี่ป้อมนะครับ
เอาจะปรบมือให้พี่ป้อมด้วยค่ะ รักไว้รักเนสไปนานๆ forever นะคะพี่ป้อมขอให้มีแฟนสวยๆค่ะ ใครโสดคะบ้านเราใครโสดยกมือแล้ว โอ้ยพี่ป้อมเลือกเลยนะคะคุณพลอยเลือก ค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณพี่ป้อมอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาเสียงปรบมือหน่อย